สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำวิธีการทำ สาม ดี Animation นะครับจาก Mixamo แล้วก็นำเข้ามาใช้นะครับเป็น AR สาม ดี แบบเคลื่อนไหวใน Unity นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะเข้ามาที่เว็บ readyplayer dot me slash vrchat นะครับ ก็คือลิงก์นี้แหละนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ทำการสร้างอวตารนะครับ โดยการคลิกไปที่ Create Avatar นะครับ พอคลิกเข้ามาที่ Create Avatar เสร็จนะครับ เราก็สร้างอวตารของเราขึ้นมานะครับ ซึ่งในส่วนของการสร้างอวตารเนี่ย ผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ตกแต่งตัวอวตารให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นะครับกดปุ่ม Next ครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับสร้างเสร็จกดปุ่ม next เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ลิงก์นี้มานะครับ ให้เราไปที่ลิงก์ copy ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ copy ครับ จากนั้นเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter ครับ พอกดปุ่ม Enter แล้วเราก็เลือกว่าจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะเอามาไว้ที่ AR สองพันสอง นะครับ ตรงนี้ผมจะขอตั้งชื่อนะครับ ตัวนี้เป็น ทรี ดี นะครับ ทรี ดี Avatar นะครับ ทรี ดี Avatar fbx นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Save ครับ เรียบร้อยนะครับ พอได้นะครับ ทรี ดี นามสกุล fbx นะครับ จาก read read me readyplayer dot me นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาครับ แล้วก็เข้าไปเว็บ Mixamo นะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ผมก็ได้ทำคลิปสอนไปหมดแล้วนะครับอ่าเราก็ไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า mixamo dot com นะครับอ่านี่คือหน้าตาเว็บ mixamo dot com นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปนำ สาม ดี Avatar ที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้เข้ามานะครับ วิธีการนะครับ ไปที่ปุ่มนี้ครับ Upload Character ครับ จากนั้นมาที่ Select Character File ครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นี้ผมตั้งชื่อว่า สาม ดี avatar dot fbx ครับ ก็กด Open เข้ามาครับ พอโหลด สาม ดี เข้ามาเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นตัวอย่างแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่ม next ครับ แล้วก็กด next อีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกนะครับ Animation นะครับว่าเราอยากให้ตัวนี้นะครับมันแสดง Animation แบบไหนนะครับอ่าอย่างเช่นสมมติว่าผมจะให้มันแสดง Animation แบบนี้ครับ อ่ามันก็แสดงท่าทางตามที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการดาวน์โหลดครับ มาที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้คลิกครับ จากนั้นตรง Format เนี้ยนะครับให้เราคลิก และให้เลือกเป็น เอฟ บี เอ็กซ์ for Unity นะครับให้เลือกตัวนี้นะครับ เอฟ บี เอ็กซ์ for Unity นะครับคลิกตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วนค่าอื่นไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดครับ พอกดปุ่มดาวน์โหลดนะครับจะถามว่าเซฟไว้ที่ไหนชื่ออะไรนะครับ ผมก็จะเอามาเซฟไว้ในโฟลเดอร์ AR สองพันยี่สิบสอง นี่แหละนะครับ ก็จะเป็น สาม ดี Avatar นะครับ at silly dancing fbx โอเคนะครับ ก็เซฟครับ เรียบร้อยนะครับ พอเซฟเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็เปิด Unity ของเราขึ้นมานะครับ โปรเจกต์เดิมของผมเนี่ยจะเป็นโมเดล สาม ดี แบบภาพนิ่ง ตัวนี้ผมจะลบทิ้งนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ กด delete ที่แป้นพิมพ์นะครับ ลบทิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะไปนำ สาม ดี นะครับ Animation เมื่อสักครู่นี้เข้ามานะครับ ก็จะไปเปิดโฟลเดอร์นะครับ AR สองพันยี่สิบสอง ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ สาม ดี Avatar นะครับ at silly dancing นะครับ ผมก็จะลากไฟล์นี้แหละนะครับ ลากเข้ามาใน Assets นะครับ กดเมาส์แช่ไว้ครับ ลากเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ พอได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับอ่าถ้าเราคลิกนะครับสามเหลี่ยมเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับเนี่ยนะครับว่าจะมีข้อมูลอะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ step ต่อไปทำยังไงนะครับอ่าเราก็จะเอาตัว สาม ดี นี้แหละนะครับ มาเป็นโมเดลเวลาที่เราส่อง target ภาพนี้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้ตรงนี้ครับ กดเมาส์แช่ไว้ตรงนี้แล้วก็ลากมานะครับเนี่ยลากมาใส่ตรง image target ตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ จากนั้นนะครับก็ปรับสเกลครับอ่าในที่นี้ผมจะใช้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็แล้วกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ สเกลนะครับ x y z ศูนย์จุดศูนย์สอง หมดทั้ง สาม อันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ้าว เล็กมาก ศูนย์จุดสอง สิไม่ใช่ ศูนย์จุดสอง โทษทีนะครับ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง โอเคนะครับ ศูนย์จุดสอง จริงๆก็ยังใหญ่ไปอยู่นะครับ เป็น ศูนย์จุดสี่ โอ้ ไม่ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง น่าจะนะครับ ผมจะให้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้นะครับพอได้แบบนี้นะครับหมุนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็หันหน้ามาตามนี้เลยนะครับ ทีนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือสังเกตว่านะครับตัวอวตารของเราเนี่ยนะครับ มันไม่มี texture นะครับมันเป็นสีขาวๆนะครับ เราจะทำยังไงให้มันมีนะครับภาพนะครับที่มันเป็นใส่เสื้อผ้าแบบนี้มาด้วยนะครับ วิธีการนะครับวิธีการ อันดับแรกเลยนะครับให้นะครับทำการสร้างนะครับโฟลเดอร์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรง Asset นี่แหละนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาขึ้นมาแบบนี้ครับ Create นะครับแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ครับ สร้างเป็นโฟลเดอร์ ตั้งชื่อเป็น texture นะครับ T E X T นะครับ U R E นะครับอ่า texture นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งครับ create folder นะครับ อันที่สองนี่ตั้งชื่อเป็น material นะครับ M A นะครับ T E R I A L material นะครับ กดปุ่ม enter ครับอ่าเราก็จะมีสองโฟลเดอร์นะครับ คือ material กับ texture นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราคลิกลงไปที่นะครับตัว สาม ดี avatar นะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้ คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับอ่า เมื่อเราคลิกลงไปที่ตัว สาม ดี avatar นี่นะครับ เราก็จะมานะครับใส่ texture ใส่พื้นผิวให้ยังไงนะครับอ่าผมจะคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นเมนูนะครับ เมนูที่อยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะมีคำว่า Open Select Override นะครับ ให้เราคลิกไปที่ Select ครับ นะครับ การที่จะเห็น สาม อันนี้เมนูแบบนี้ให้คลิกตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกตรงชื่อ สาม ดี Avatar เนี่ย แล้วเราจะเห็น Select คลิกไปที่ Select แบบนี้นะครับ พอคลิกไปที่ Select แบบนี้นะครับมาที่ Material ตรงนี้ครับ คลิกไปที่ Material เราก็จะเห็น Texture เห็นไหมครับ Texture กับ Material สอง อันนี้นะครับ ผมก็จะคลิกไปที่ Texture ก่อนเป็น Extract Texture นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเปิดโฟลเดอร์แบบนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ texture ตัวนี้นะครับ ก็คืออยู่โฟลเดอร์นี้นะครับ คลิกไปที่ texture โฟลเดอร์นี้ชื่อโฟลเดอร์ที่เราสร้าง มันก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ select folder ครับ พอคลิกไปที่ select folder นะครับ folder นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ import เข้ามา แล้วก็คลิกไปที่ fix now นะครับ ตรงนี้นะครับ fix now อย่างเงี้ยนะครับ เรียบร้อยนะครับเนี่ยใส่เสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ material ก็เหมือนกันนะครับ extract material คลิก นะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ชื่อว่า material นะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับที่เราสร้าง แล้วก็ select folder ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เสื้อผ้าถูกต้องตามปกติแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับ ให้มาที่ rig ตรงนี้นะครับ rig นะครับ Animation Type ตรงนี้นะครับ ให้คลิกนะครับ เราจะเปลี่ยนจาก Generic เนี่ยเป็นนะครับตัวล่างสุดนะครับ Humanoid Human Humanoid นะครับ Humanoid Humanoid ตรงนี้แหละนะครับ ตัวล่างสุดนี่แหละ คลิกเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเลือกแค่นี้นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Apply ครับกดปุ่ม Apply เรียบร้อยนะครับในส่วนของ rig นะครับ ทีนี้เราจะให้นะครับเวลาเราสแกนเสร็จเนี่ยให้ตัว ทรี ดี เนี้ยนะครับมัน Animation ได้ทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ มาตรงนี้นะครับ มาตรงว่างๆตรงนี้แหละนะครับ ตรงที่ผมชี้เมาส์เนี่ยนะครับ คลิกเมาส์ขวาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มาที่เมนูชื่อว่า Create นะครับ แล้วก็นะครับมาที่เมนูที่ชื่อว่า Animator Controller อ่าตัวนี้นะครับ Animator Controller ครับคลิกซ้ายลงไปนะครับ มันก็จะโชว์สัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับ มันก็ขึ้นคำว่า New Animation นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น สาม ดี Animation อ่า สาม ดี Animator นี่แหละนะครับ กด Enter นะครับ เราก็จะได้รูปนี้ขึ้นมานะครับ พอเราได้รูปนี้ขึ้นมาเสร็จนะครับ เราก็อาจจะดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้ หรือมาที่ด้านบนก็ได้นะครับ มาที่แท็บที่ชื่อว่า Animator นะครับ คลิกลงไปแบบนี้ครับ พอคลิกลงไปแบบนี้เราก็จะเห็นนะครับ ปุ่มสีฟ้า สีเขียว สีแดงนะครับ Entry ตรงนี้นะครับ ให้ทำการคลิกเมาส์ขวาขึ้นมานะครับ พื้นที่ว่างตรงนี้คลิกขวาขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้ และเลือกไปที่ create state นะครับ สร้าง state แล้วก็เลือก empty นะครับ ว่างเปล่านะครับ คลิกที่ empty หนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้ปุ่มสีส้มนะครับ แล้วก็จะมีชื่อขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มสีส้มๆนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนชื่อเราก็คลิกลงไปนะครับ แล้วก็นะครับตั้งชื่อนะตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ตั้งชื่อก็ได้ ในที่นี้ผมไม่ตั้งก็แล้วกันนะครับผมจะใช้ชื่อนี้แหละ คือ new state นะครับ สีส้มนี้นะครับ จากนั้นนะครับพอเราคลิกที่ตรงนี้มันโชว์ inspector ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้นะครับตรง motion ตรงนี้นะครับ มันขึ้นคำว่า none motion ก็คือยังไม่มี motion นะฮะ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ ที่เป็นวงกลมเล็กๆ ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับชื่อ animation ตรงนี้ของเราก็คือ silly dancing นะครับ ตอนนี้มันเป็น none none อยู่นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ คลิกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วค่อยคลิกที่กากบาทตรงนี้ปิดไปนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็น motion คือ silly dancing นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นนะครับ เราก็กลับมาที่ scene ครับทีนี้นะครับ กลับมาที่ scene นะครับอ่ามาเดี๋ยวเรามาตั้งค่าต่อนะครับ ทีนี้นะครับ มาที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ สาม ดี Avatar Silly Dancing นะครับ คลิกตรงนี้ลงไปอีกครั้งหนึ่งครับอ่าคลิกตรงนี้ลงไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะให้มันโชว์นะครับ Animator นะครับโชว์ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย Controller นะครับ ตอนนี้ Controller Animation เนี่ยมันยังเป็น none อยู่เห็นไหมครับเนี่ยมันยังไม่ได้เลือกนะครับยังไม่ได้เลือกให้ตัวนี้แสดงนะครับ เพราะฉะนั้นคลิกไปที่วงกลมเล็กๆนะครับขวามือตรงนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกชื่อนี้นะครับ สาม ดี Animator คลิกตัวนี้ครับอ่าแล้วก็ปิดลงไปครับอ่าตรงนี้ Controller มันก็จะเป็นชื่อ สาม ดี Animator Controller นะครับให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอขึ้นแบบนี้เสร็จนะครับ step ต่อไปนะครับ ให้มาที่ Select ครับอ่าคลิกไปที่ Select จากนั้นคลิกไปที่ Animation ครับอ่าแท็บ Animation คลิกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาครับอ่าเราก็จะเลื่อนลงมาตั้งค่าครับอ่าพอเราเลื่อน Animation เสร็จก็มาดูนะครับหนึ่งให้คลิกที่ Loop Time นะครับก็คือให้มันเล่นแบบวน loop นะครับ คลิกตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกครับสองนะครับ Break into Pose คลิกลงไปครับสาม Break into Pose ตรงนี้คลิกลงไปอีกครับสี่ Break into Pose คลิกตรงนี้ลงไปอีกอ่าเป็นว่าเช็คหนึ่ง สอง สาม สี่จุดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วจะมีคำว่า apply ครับ มีคำว่า apply นะครับ คลิกไปที่ apply ครับอ่าคลิกไปที่ apply นะครับ แปลว่าตอนนี้นะครับ เราได้สั่งให้นะครับตัว สาม ดี นี้มาเล่น Animation เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบกันนะครับ ว่าถ้าเรานะครับแสดงตัวอย่างหรือส่อง AR เนี้ยมันจะโชว์ สาม ดี ตัวนี้เล่น Animation หรือเปล่านะครับหรืออยากดูตัวอย่าง Animation นะครับคลิกตรงนี้ลองดูก็ได้ Play นะครับเนี่ยกด Play มันก็จะโชว์ Animation ให้ดูตอนนี้เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเราจะลองมาส่องดูนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันดูว่า เมื่อนะครับเราส่อง AR แล้วนะครับตัว สาม ดี Animation นี้มันจะโชว์ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับในเครื่องก่อนนะครับ จะได้มองเห็นภาพไปด้วยกันครับอ่ะโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะนะครับมากดปุ่มนี้นะครับอ่ามากดปุ่มนี้นะครับ ดูซินะครับว่าเราจะส่องกันนะครับ มันจะเห็น Animation นะครับ สาม ดี เล่นไหมนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ผมก็จะเอา มือถือไปส่องครับ นี่เห็นไหมครับ นะเรียบร้อยนะครับเนี่ยเล่นแล้วนะครับ อ่า สาม ดี Animation นะครับ ที่ส่งออกมาจาก Mixamo นะครับ ก็จะมา เต้นเท่ๆแบบนี้นะครับ ในสมาร์ทโฟนของเรา โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีการทำ AR สาม ดี นะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ ให้เป็น Animation แบบนี้ได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ